ครับในที่สุด เราก็มาถึง สถานีกระเช้าแล้วนะครับ ทุกคนรอเราคนเดียวครับ เนี่ย อันนี้คือ เสลี่ยงหามนะฮะ เสียชี่ตัวสาว เสียชี่ตัวสาว
下下来再说嘛，
ฮะ
下来再说，你们下来嘛。
เสียหลายตัวสาว
对，下来再说。
อ้าวไม่บอกอีก อันนี้เราถึงสถานีกระเช้าแล้วนะ ถามมันบอกว่า ไอ้เปหามเนี่ย ถ้าลงราคาเท่าไหร่ มันบอกว่า มันยังบอกราคาไม่ได้ ต้องขอให้ลงจริงๆก่อน นะ แสดงว่ามันต้องถูกกว่า ขาขึ้นแน่นอน ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ สถานี กระเช้า ด้วยความลำบากลำบน เนี่ย ทุกคนเดินขึ้นมาได้หมด โอ้
เตรียมตัวยัง
อ่าเตรียมตัว เนี่ยเราจะไปสถานีกระเช้าแล้วนะครับ อันนี้คือด้านบนของสถานี ที่ขึ้นกระเช้า เราเดินขึ้นมาทั้งหมดหนึ่งกิโลนะครับท่านผู้ชมครับ ขอบอกนะว่าร้อนชี้เป่งเลยฮะ โคตรร้อนเลย เหงื่อโซกเลยครับตอนนี้ เนี่ย กระเช้านี่ขึ้นได้เป็นร้อยตัวเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมเนี่ย ฉี่แป๊บหนึ่งได้ไหม ฉี่แป๊บหนึ่งนะ